วราชคนยืนดูเป็นหมื่น ต่างชาติยืนดูฮะแตกตื่นมามุงดูทิ้งของไม่ยอมขายแม่ค้ามาดูกันแน่น ตัวเดียวเต็มรังนะพี่บอกไว้ก่อนตอนนี้เวลาเลื้อยมาเกล็ดสะท้อนกับแสงแดดจะเป็นสีเขียวได้คล้ายกับมรกตเขาเลยเรียกงูตัวนี้ว่างูเกล็ดสองสี ลายมังกรเดี๋ยวเทมาหัวอยู่ตรงเสากลางครับเดี๋ยวดูก็ชูคอยืนได้เหมือนคน แต่ให้เหมือนงวดที่แล้วไปแสดงครับงานเดือน10นครศรีธรรมราชอย่าให้เหมือนแม่ค้ามายืนด้านหน้าแบบนี้นะก่อนหวยออกแค่2 วันผมไปเทงูตอนนี้มาคนตบมือชอบใจไปแสดงเยาวราชเขาถ่ายทำฮะถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายทำสารคดีคนยืนดูเป็นหมื่นบอกว่าคนจีนบอกอัวเห็นงูตอนนี้เรียกอัวจะหมดเคราะห์แล้วก็จะรวย ต้อนรับปีใหม่ที่มาถึงใครไม่ถอยจากไปวันนี้ผมจะถือว่าเป็นคนมีโชคแต่ให้เหมือนงานนครเดือน10นะผมเทงูตอนนี้มามีแม่ค้าขายผักก็มานั่งดูด้านหน้าแบบนี้ก่อนหวยออก2 วัน พอเทงูตัวนี้มาหัวฮะอยู่ที่ตรงเสากลางหางอยู่ที่ตรงช่วงฮักเก้าอี้ตรงนี้พอดี ยาวกว่าเสือครับแต่ไม่ใหญ่เท่าเสือแม่ค้าด้านหน้าตบมือชอบใจในความยาวและความใหญ่เสร็จแล้วงูตอนนี้ก็นอนครับเลื้อยแล้วม้วนตัวตวัดหางแม่ค้าเห็นงูนอนขดงอแกบ้าหวยแกก็เลยครับตีไปเลขจำได้ไหมครับงวดฮะเดือน9ที่ผ่านมาแม่ค้าตีได้2ตัวงวดครับ4 กับ 2ผมไม่รู้แม่ค้าคนนั้นตีได้ไงครับถูกหวย2ตัวท้ายของรัฐบาลจากงูตอนนี้ที่ขดงอครับกลางเสือม้วนตัวไปเลขโชคแกฮะถูกหวยยกตลาดเอาสิเดี๋ยววันนี้มาลองดูถ้าใครไม่ถอยจากไปใช้สายตาตีปากกาจดได้แต่ผมเทงูตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับพอนี้โชว์2ชุดลวดอย่างที่ผมได้พูดเอาไว้ในรังใบนี้มีงูเห่าทั้งหมด2ตัวเดี๋ยวมาดูการครับเอามือล้วงรังงูเห่าแบบนี้นะครับด้วยมือเปล่าเสร็จแล้วผมก็จับขึ้นมาครับแผ่มาเบี้ยตรงนี้กลางเสือเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูนะผมจะน้ำในแก้วตรงนี้พ่นไป2 ครั้ง ดูงูเห่าตัวนี้จะหมอบแทบเท้าอ่ะส่วนงูตัวใหญ่ถ้าออกมาใครเห็นเป็นเลขได้อ้าว3ตัวท้ายสัก100 คูณ 100แต่ผมไม่มือไปจับนะครับแม่จะขอไปเกี่ยวตอนนี้ผมจะรับหน้าที่โชว์ให้ดูแบบไสยศาสตร์โดยธูป9 ดอกเสร็จแล้วดูการเอามือล้วงรังงูเห่าแล้วมาแผ่มาเบี้ยกลางเสือตรงนี้ต่อหน้าธูปผมจะน้ำในแก้วพ่นไป2 ครั้งเดี๋ยวดูหน้างูเห่าตรงนี้จะหมอบแทบเท้าคนโบราณจับงูจงอางได้มือเปล่าได้เพราะอะไรที่จังหวัดขอนแก่นเลี้ยงงูจงอางทั้งหมู่บ้านต่างชาติยกนิ้วให้เขาบอกคนไทยเก่งคนสมัยโบราณถ้ามีของดีเขาเรียกศิษย์มีครูเป็นคาถาของคนโบราณทับ9ตัวสะกดหัวใจงูผมบวชเรียนวิชาทุนี้มา4 ภาษาผมเป็นคนรุ่นใหม่มาแสดงวันนี้กลางดินอาจจะไม่มีเกียรติไสยศาสตร์มีจริงไหมบางคนไม่เชื่อความเชื่อต่างกันไม่บังคับใครไม่ว่าใครเดินจากไปผมไม่ดึงเอาไว้ต่อหน้าธูป9ดอกผมจะถือว่าเป็นคนดวงตกไม่ได้เห็นงูตัวใหญ่วันนี้หมดเคราะห์ต้อนรับปีใหม่เก่งไม่เก่งแล้วคนที่เก่งคือใครว่าสามารถบังคับงูได้คนที่เก่งคือหลวงพ่อครับแต่ให้ตัวจริงมานั่งจับงูกลางตลาดคงไม่สะดวกเพราะตัวท่านเป็นพระครับมาได้แต่รูปเหมือนอายุ106 ปีท่านยังมีชีวิตฉายาเขาก็หลวงพ่อเสือดำมีโอกาสเดินทางไปกราบเท้าเขาเรียกวัดเขาถ้ำครับจังหวัดแม่ฮ่องสอน 2,000 กว่าโค้งครับวัดป่าหลวงพ่อเสือดำทุกเสาร์อาทิตย์ดารานักร้องไปกราบเท้าขอพรใครได้ถ้าคนนั้นจะหมดเคราะห์ขอโชคคนนั้นก็จะมีแต่โชคหลวงพ่อเสือดำเอาละด้านนี้ไม่การเสียเวลาขอใช้ธูป9ดอกครับบอกกล่าวครูบาอาจารย์มาดูกันว่าคาถาหัวใจงูสะกดงูดูและอย่าเลียนแบบเขาอาจจะเหลือไม่เท่าเก่าได้หมองูตายเพราะงูพ่อผมจะไม่ประมาทถ้าพลาดชุดนี้หมายถึงชีวิตการล้วงรังงูเห่าไม่เย็บปากไม่หักเขี้ยวนะครับถ้าผมพลาดนะเสรุ่มใช้เงินเป็นแสนวันนี้แสดงฟรีไม่ได้ตังค์ไม่ได้บาทเดียวเอาชิดมาเสี่ยงเพื่ออะไรคาถามีจริงไหมถ้าไม่จริงผมไม่เอาชิดผมมาเสี่ยงอ่ะหลวงพ่อด้านหน้าเชิญชมด้านหลัง background ผม นี้ไม่การเสียเวลาอ่ะพูดแล้วทำได้ฮะแสดงได้เขาเรียกนักแสดงอ่ะเดี๋ยวให้ว่างเตรียมงูจงอางครับพอถ้าจงอางจะแผ่แม่เบี้ยในหนึ่งข้อเสากลางคือเท่าคน การจับงูจงอางได้มือเปล่าโชว์เขาเรียกคนชกมวยกับงูตอนนี้ผมแสดงให้ดูดูฮะก็อย่าไปเลียนแบบ วันนี้กลางดินอาจจะไม่มีเกียรติ สมัยนี้ 4G นะครับยุคใหม่ผมไปหลอกคนดูไม่ได้ การจับและบังคับงูได้คาถาหัวใจงูสี่ตัว ตอนนี้งูทำไมถึงหมอบแทบเท้า ไม่กล้าอ้าปากกัดบางคนบอกมันเย็บปากเดินเข้ามานิ้วแหย่ปากอย่างผมได้ ผมไม่คิดตังค์ต่อ หน้าคนดูถ้าแย่แล้วกัดไม่ตายผมจ่าย50,000ถือว่าคุณเก่ง อ่ะใครบ้างเก็บงูเห่าเลยครับแต่ถ้าแย่ไปแล้วอ่ะเปิดฝาลังให้ผมดีกว่าโดนงูกัดนะพี่เข้าสู่เส้นเลือด15 นาทีไปหาหมอให้ทันนะครับผมไม่รับผิดชอบสัตว์เดรัจฉานถ้าเลี้ยงเชื่องคงไม่มีชาวนากับงูเห่าแล้วขอเก็บปิดรังให้เรียบร้อยเดี๋ยวคนดูจะย่านบางคนจะกลัวนะเดี๋ยวงูเลื้อยไปคนดูจะกลัวงูจะอยู่แค่เสื่อแล้วหน้างูขดงอม้วนตัวเป็นเลขได้ เอาละมาดูแม่งูเจ้าที่ขดงอกลางเสื่อเป็นเลขกันบ้างดีกว่าครับยาว6 เมตรหนักครับ60 กิโลอ่ะขอบคุณนะหมองูขอให้รวยเอาละทีนี้คุณเลื่อนมา และหันฝาลังตัวใหญ่สุดด้านหน้าครับเอาละงูแสนรู้แต่ขออะไรได้ไหมขยับติดเชือกทุกคนเลยเพราะคาถาไปได้แค่เชือกคนด้านหลังขยับตามคนด้านหน้าก้าวหน้ารวยไม่เลิกทุกคนครับด้านซ้ายติดเชือกทุกคนครับคนข้างหลังขอเรียนเชิญขอบคุณมากพี่ไม่ต้องกลัวนะผมสะกดงูเรียบร้อยแต่เมื่อกี้บางคนจะสงสัยทำไมฮะก่อนที่ผมจะบังคับงู เปิดฝาลังตัวเดียวเต็มลังให้เรียกลายมังกรรับรองไม่ผิดหวังอีก7 นาทีตรงนี้ลองได้ไหมครับต่อหน้าธูป9 ดอกกลิ่นธูปควันเทียนเข้าจมูกร้อยคนดวงตกเขาเดินจากไปคนแบบนี้เขาไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์เจ้าเวรกรรมจะเริ่มปิดหูและบังตาปีนี้ฮะขัดโชคคนดวงตกซื้อหวยถูกกินทุกงวดเลข1ออกเลยฮะออกเลข2ซื้อข้างล่างงวดที่แล้วก็เสือกออกข้างบนมันติดอยู่นิดเดียวนะปีนี้ติดขัดครับตักน้ำขายก็ยังขาดทุนคนดวงตกฮะเขาไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ตื่นนอนสายก็ยังไม่ทันพระบิณฑบาตแล้วบอกว่าเราไม่รวยปีนี้ครอบครัวร้อนเป็นไฟติดขัดทั้งปีทั้งชาติทำมาหากินธุรกิจพระพาณิชย์ธุรกิจส่วนตัวปีนี้ทำท่าจะไปไม่รอดเพราะเป็นหนี้นอกระบบเป็นหนี้ธกสเอาสิมีโอกาสเดินทางกลับพระหลวงพ่อเสือแต่บางคนสงสัยก่อนที่ผมจะบังคับงูเห่าเมื่อกี้น้ำในแก้วเป็นสีแดงแต่ผมแช่อะไรลงไปว่าสีดำๆไปในแก้วน้ำก่อนที่จะพ่นน้ำที่งูเห่ามันหมอบแทบเท้าไม่กล้าอ้าปากกัดผมไม่ผู้วิเศษครับแล้วงูก็ไม่ได้กลัวผมที่บังคับงูให้งูฮะอ้าปากกัดไม่ได้การแสดงชุดนี้ฮะผมไม่เก่งเท่าหลวงพ่อเพราะฉะนั้นผมต้องมีของดีแล้วผมก็ต้องใช้เป็นตัวช่วยในการบังคับงูแช่ลงไปในแก้วน้ำก็เปรียบเสมือนเป็นน้ำมนต์ครับแต่สิ่งเดียวที่ผมเลี่ยมทองติดตัวแบบนี้ครับมาหลายปีสีฮะดำๆแบบนี้คืออะไรเป็นว่านกันงูไหมไม่ใช่นะครับแต่สิ่งเดียวที่หลวงพ่อเสือได้สร้างเปิดปู่มา4 ปีที่แล้วมาแจกคนจนช่วยเหลือลูกหลานครับดารานักร้องเดินทางไปแย่งกันจนหัวแตกผู้หญิงมีโอกาสให้ได้ติดตัวปีนี้สำหรับคนดวงตกผู้หญิงห้อยคอคืออำนาจแม่ขาละชั้นหนึ่งแต่อย่าบ่นนะเมื่อยมือเพราะสร้างมาจากไม้พันปีครับที่เรียกว่าสมเด็จเป็นพระนางพญาเนื้อไม้กฤษณาดำ1 ใน 5ของเบญจภาคีอ่ะหมองูมานี่เลย เอาแล้วนะ7 นาทีตอนนี้เหลือ5 นาทีคุณเอาสะดือทะเลตัวนี้ยกมาตัว ระหว่างที่เสือเลยครับอ่ะเดี๋ยวมาดูขนงูหน่อย คนดูจะได้เห็นครับเปิดฝาลังยกงูมาอย่างเดียวเอาละวางตรงนี้เลยผมไม่ดูอีก3 นาทีสุดท้ายก่อนเทงูตัวใหญ่แล้วถ้าเปิดมางูตัวใหญ่ตัวนี้มีไม่จริงแล้วตัวนิดเดียวก็นับดูแล้วกันวันนี้กี่ส้นตีนครับถ้าไปหลอกก็ยืนดูเอาละโอเคครับคุณวางไว้แค่นี้พออ่ะขอให้รวยดูลายจะเหมือนปลากระทิงนี่หัวจะเหมือนเต่านะเดี๋ยวมาดูการบังคับงูตอนนี้ให้เลื้อยถอยหลังครับไม่เลื้อยเดินหน้า ด้วยบารมีห้าสมเด็จพระนางพญาบังคับงูได้จริงเหรอไม่ดีจริงผมไม่เลี่ยมทองให้คอให้หนักคออย่าลืมนะคนดวงตกปีนี้ตกที่นั่งคอขาดแต่ผมไม่ชี้หน้าตรงนี้เป็นใครนะครับเพราะผมไม่ใช่หมอดูอยากให้ได้ติดตัวยามเลือดตาสิ่งนี้ช่วยตัวได้ดูใกล้ๆเพราะคุณจะวางไม่ลงครับและของแท้ดูยังไงเพราะสร้างมาจากไม้เนื้อหอมที่เรียกสิ่งนี้ว่าสมเด็จพระนางพญาไม้เนื้อไม้กฤษณาดำแต่หลวงพ่อเสือไปได้สิ่งนี้มาจากไหนเขาเรียกเขาพระวิหารรู้จักไหมครับที่ชายแดนเขมรเขาพระวิหารสมัยก่อนได้ค้นพบต้นไม้หนึ่งต้นออกรายการทีวีครับไม้ตัวนี้เขาเรียกว่าไม้กฤษณาดำหรือไม้พระพุทธเจ้าใบจะดำครับคนก็เลยแห่ขึ้นไปบนบานศาลกล่าวในการจุดธูป9ดอกบนบานขอโชคลาภว่าคนจนเยอะไม่น่าเชื่อกลับมาถูกหวยยกหมู่บ้านที่เขาพระวิหารครับก็เลยถือว่าไม้ต้นนี้เป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์อยากก็ได้ไปครอบครองหลวงพ่อเสือไปธุดงค์มาได้แค่เพียงกิ่งเดียวแล้วของแท้ดูยังไงดูใกล้ๆแล้วคุณเอาจมูกมาครับลองหายใจแล้วดมดูแต่ขาไม้ต้นนี้กลับมีกลิ่นออกมาจากข้างในคล้ายกับดอกไม้บางชนิดหอมครับสดชื่นจมูกหลวงพ่อเสือกลับมาถึงวัดออกรายการเดอะบ็อกมา3 ปีคุณปัญญาตั้งฉายาให้หนึ่งเดียวในสยามให้ดาราไทยเพราะหายากที่สุดในโลกครับราคาณตอนนั้นอยู่ที่50,000 กว่าบาทอ่ะใครว่างเดินเข้าดู เดินให้ก็ชมตั้งแต่ด้านซ้ายนะ